สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister Sundry นะครับ วันนี้มาเรียนรู้การใช้งาน SQL Query Statement อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ จะมาเรียนรู้นะครับวิธีการใช้ case นะครับ case when นะครับ case when then else end นะครับ then else แล้วก็ end นะครับ ว่าเขาใช้งานยังไงนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆ จากทางช่องของเรานะครับ ถ้าท่านใดเมตตาที่จะสนับสนุนทางช่องก็สามารถที่จะกดปุ่มรูปหัวใจใต้คลิปได้เลยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างมากนะครับ เอานะครับ ตอนนี้เราจะมาดูว่า case when then else end นี่เขาใช้งานยังไงนะครับ จริงๆ case when then else end เนี่ยเขา เป็นตัว เป็นตัว เป็นคำสั่งในการกำหนด ว่าเงื่อนไขเป็นจริงให้ทำอะไร เงื่อนไขไม่เป็นจริงให้ทำอะไร นะครับ แต่เขาจะสร้าง table ใหม่ขึ้นมานะครับเขาใช้ สอง กรณีนะครับ กรณีที่ หนึ่ง กรณีทำทำให้มี field ใหม่ขึ้นมานะครับ ไม่ใช่ table ใหม่โทษทีเมื่อกี้ เขาจะ ทำในกรณีที่ทำซ้ำ ระบุเงื่อนไขนะครับ ระบุ condition ถ้า condition จริงๆเนี่ยให้ทำอะไร ถ้า condition เป็นเท็จให้ทำอะไร เขาจะสร้าง field ขึ้นมา field ใหม่ขึ้นมา แล้วก็คำที่เราระบุอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะนั้นเราก็ต้องมาเรียนรู้ว่าเขาทำงาน อันนี้คือแบบที่ หนึ่ง แบบที่ สอง คือเขาจะเป็น condition ในการใช้กับ where นะครับ เวลาเราใช้กับ where เราสามารถใช้ case when นี้กับ where ได้เหมือนกันนะครับ มาดูนะครับ ว่า เขาใช้งานยังไงนะครับ ยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ ผมจะยกตัวอย่าง โอเค syntax ของเขานะครับ syntax ของเขาก็คือ select select field select field นะครับ จากนั้นก็ C A S E นะครับ ถ้า S T นี่เป็นการ format นะครับ S เป็นการ convert ต้อง S E นะครับ แล้วก็ case หลักการที่หนึ่งก็คือ เป็น ตัวนี้ผม เป็น S expression นะครับ เป็น นี้นะครับ แล้วก็ then when นะครับ when แล้วก็ value นะครับ value ที่ตรงกันนะครับ แล้วก็ then แล้วก็อันนี้ก็คือ then value นะครับ ก็คือหาก value เนี้ยหากตัวนี้นะครับ หากตัว expression นี้นะครับ ตรงกับตัวนี้นะครับ เราจะให้เป็นอะไร ก็คือ then value แล้วกัน then value อย่างนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเขาก็ else นะครับ else ถ้ามันไม่เป็นอย่างข้อมูลไม่เข้ามาไม่ตรงกันเนี่ย อันนี้คือตรงกันเราจะได้ค่านี้มานะครับ แต่ถ้าไม่ไม่ตรงเนี่ยเราจะให้อีกค่าหนึ่งมานะครับ ก็คือผมตั้งเป็น else value แล้วกัน นี่แล้วก็ end end as ตั้งชื่อ table นะครับ ตั้งอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ table ตั้งชื่อ field โอ้ยโทษทีครับ ตั้งชื่อ field end แล้วก็ field name อ่า หลักการจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือหลักการที่หนึ่งนะครับ หลักการที่สองนะครับ หลักการที่สองขอก๊อปแล้วกันนะครับ จะได้ไม่ไม่เสียเวลา อ่า หลักการที่สอง copy หลักการที่สองเนี่ย ตัว ตัวนี้จะอยู่ อ่า case กับ when จะอยู่ติดกันนะครับ แล้วก็เป็น condition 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 ที่ใช้ตัวดำเนินการที่เป็น condition with operator นะครับ operator อ่า condition with operator เช่นอะไรครับ เช่นมากกว่าน้อยกว่าเท่ากับ มากกว่าน้อยกว่าเท่ากับ in เท่ากับหรือ in หรือ like หรืออะไรเงี้ยครับ กลุ่มนี้นะครับ แล้วก็ then ตัวนี้ก็จะเหมือนกันนะครับอ่ะมาดูมาดูอย่างแรกเลยแล้วกันนะครับ อย่างแรกผมไม่ขอดูตัวขอ select นี้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ชนิดแรกนะครับ select new select star from นะครับ human dot employee แล้วกันนะครับ ตั้งชื่อเป็น h e e อย่างเดียวก็ได้อ่ะพอ select ดูนะครับอ่ะอ่ากด alternate alternate x นะครับสำหรับการ select อ่ะ select เดี๋ยวผมจะลองอ่าลองชุดคำสั่งอ่าชุดแรกแล้วกันนะครับ ก็คือ ผมจะทำว่าถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่า gender นะครับ เท่ากับ M นะครับ เท่ากับ M ผมก็จะให้ให้เขาเป็น ให้เขาเป็น man ถ้าเท่ากับ F ก็ให้เขาเป็น female เอาไม่ female ก็ได้เป็น women ก็ได้ครับ อืม อ่ะ ลองดูแล้วกันนะครับ select เลือกเลือก e dot business อ่ะ select ต่าง เรื่อง resource dot employee นะครับ ตั้งชื่อเป็น e นะครับ ตัวนี้เคาะลงมาผมเลือกเป็น e นะครับ ตัวนี้ เลือกเป็น e dot business entry id นะครับ อ่า จากนั้นก็มาเป็น case ครับเป็น case case gender อ่า ผมว่า e dot e dot gender when นะครับ when when m นะครับ ผมก็บอกว่า then อ่า man อย่างนี้นะครับ ถ้าไม่ตรงตามนั้นเราทำไงนะครับ ผมบอกว่า else นะครับ else ก็เป็น women นะครับ เพราะมันมีสองค่า จริงๆมีสองค่านะครับ แล้วก็ แล้วก็ตั้งชื่อ ตัวนี้ถ้าเราไม่ไม่ตั้งชื่อนะครับ เขาเขาจะขึ้น field ใหม่ที่ไม่มีไม่มีชื่อ field เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งชื่อให้เขา อาจจะ gender เหมือนเดิมก็ได้นะครับ อย่างนี้นะครับ อ่ะ ตัวนี้ เห็นไหมครับ อย่างนี้คือแบบที่หนึ่งนะครับ ก็คือถ้าตรงนี้ตรงกับตัวนี้นะครับ เขาก็จะได้อะไรมา เรามาดูนะครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะได้ นี่ เห็นไหมครับ เขาก็จะได้แบบนี้มานะครับ ถูกไหมอะไรอย่างนี้นะครับ อ่า เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือแบบที่หนึ่งก็คือถ้าตัวนี้เคสตัวนี้ when ตัวนี้ แล้วก็แบบตรงๆดื้อๆนะครับ แต่หลักแต่การทำ case when แบบนี้ก็คือ อ่าไม่นิยมเท่าไหร่นะครับ หลักการนี้ไม่นิยมอ่ะผมจะทำให้ได้ข้อความเหมือนกันนะครับ แต่มีการเป็นคำสั่งชุดที่สองนะครับ Ctrl V คำสั่งชุดที่สอง case when gender อันนี้นะครับ case when gender แล้วก็ case when นะครับ e dot gender อ่า e dot gender ผมบอกว่าใช้ operation operator นี่ครับก็คือกลุ่มนี้นะครับ ใช้ operator กลุ่มนี้นะครับ then เป็นอะไรอย่างนี้นะครับ อืม เห็นไหมครับ มันก็ทีนี้มาดูสองอันนี้นะครับ ข้อมูลจะเหมือนกันไหมครับ ข้อมูลออกมาเหมือนกันนะครับ ออกมาเหมือนกัน ไม่ได้ไม่ได้ต่างกันนะครับ อยู่ที่อยู่ที่วิธีการใช้งานนะครับ แต่โดยหลักๆแล้วการใช้งานแบบนี้จะนิยมมากกว่านะครับ ถ้าสมมุติว่าถ้ามีถ้ามีอ่ะสมมุติว่าเนี้ยมีสองอ่ะมีผมเพิ่มมาอีกมีสามเงื่อนไขนะครับ อีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับ when e gender เท่ากับ เท่ากับ F ใช่ไหมครับ ผมบอกว่าเป็น เป็น woman อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ผมก็เรียกว่าผมบอก other นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ เขาก็จะเป็นสามลักษณะ ถ้าสมมุติมีเดนไปเรื่อยๆแล้วก็เป็นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือหลักการหลักการทำเงื่อนไขของตัวตัวนี้นะครับไม่ได้หมายความว่าใช้กับกับอย่างนี้เสมอไปนะครับ ใช้กับตัวเลขก็ได้นะครับ ใช้กับตัวเลขอันเนี้ยใช่ไหมครับผมขอทำตัวนี้อ่าถ้าไม่ใช่เขาก็จะเป็น other ไป เราใช้กับตัวเลขก็ได้นะครับ ไอ้พวกนี้เดี๋ยวผมหาวิธีว่าเราใช้ตัวเลขยังไงนะครับอืมอ่ะอืมอืมอ่ะมาดูผมย้ายจากตัวเลขดูแล้วกันนะครับ อืม กับตัวเลขใช่ไหมอ่าใช้กับงานขายแล้วกัน ถ้ายอดขายมากกว่า มากกว่า อืมใช้กับใช้กับตัวเลขหน่อยแล้วกัน ผมจะตัวทีอ่าใช้กับตัวเลขหน่อยละกัน ใช้กับตัวเลขเป็นเซลล์เลยนะ sales dot order นะครับ order header แล้วกันนะครับ order header นะครับ อ่าผมลองใช้กับตัวเลขดูนะฮะ ลองดูผมจะ ผมจะบอกว่าถ้าลูกค้ายอดขายมากกว่า แปดแสนขึ้นไป ถือว่าเป็นลูกค้าระดับ Gold ต่ำกว่านั้นเป็นระดับ Silver ระดับอะไรก็ได้ ซึ่ง field เนี้ยมันไม่มีมันไม่มีใน Database เราจะต้องสร้างขึ้นมาเองโดยใช้ case when นะครับ เป็นการสร้าง field เพิ่มขึ้นมา เหมือนกันนะครับอ่ะผมก็เลือกเป็น ลูกค้าแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็น S O H เนาะ S O H ตั้งชื่อเป็น S O H ผมบอกว่า S O H dot customer นะครับ customer ไอ ดี จากนั้นผมก็ case when นะครับ sum ผมลองดูนะครับ sum sum total due นะครับ soh dot total due มากกว่านะครับ มากกว่าเลย เราบอกว่ามากกว่า มากกว่าเท่าไหร่ มากกว่าแปดแสน มากกว่าแปดแสน then ผมบอกว่าให้เป็นลูกค้า ระดับ Gold นะครับ Gold อ่า นี่นะครับ จากนั้นอ๋อตัวที เอาเอาสักเอาสองระดับแล้วกัน เอาสองระดับหรือสามระดับก็ได้นะครับ ถ้าสองถ้าสามระดับโกเนี่ยตั้งแต่ เก้าแสนขึ้นไป เอาเก้าแสนขึ้นไปแล้วกันนะครับ น้อยกว่า มากกว่านะครับ มากกว่า มากกว่าเก้าแสน นะครับ Between ก็ได้อะอันนี้มากกว่าก็ได้ใส่ Between ก็ได้นะครับ ในในในโอเปอเรเตอร์ตัวนี้นะครับ เราใส่ Between ก็ได้นะครับอ่ะผมมากกว่า แปด แล้วกัน เอานี่อย่างนี้ก่อนแล้วกันอ่ะอ่ะจะได้ดูง่ายๆเดี๋ยวเพื่อนจะได้ไม่สับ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 สนนะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็ else นะครับ ไม่เช่นนั้นก็จะเป็นระดับ silver นะครับ ระดับ silver แล้วก็ end นะครับ ระดับ silver ตั้งชื่อว่า customer level นะครับ อย่างนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยตัวนี้ผมขอ เพิ่ม sum มาแล้วกัน sum dot total due อ่านะครับว่า sum price total price อ่ะ โอเค ลองดูนะครับทีนี้ ผมต้อง group by ด้วยดิ ใช่ไหมอ่า มันมี aggregate function ต้อง group by ลองดูครับทีนี้ order ไหม order ยอดเยอะๆแล้วกันนะครับ order by order by total price นะครับ order by total price desc นะครับ sort ข้อมูลจากมากไปน้อยนะครับ descending นะ อ่านะครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะ อันนี้ต่ำกว่า แปดแสนเห็นไหมเขาก็จะเป็นแค่ silver เป็น gold เขาจะสร้าง field ขึ้นมา field หนึ่งขึ้นมา เพื่อไว้จับบางทีเวลาเราจะไปทำพวก report อย่างเช่น เอส เอส อาร์ เอส นะครับ Microsoft Report เดี๋ยวถ้าจบ คอร์สตัว SQL ตัวนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำเรื่อง เอส เอส อาร์ เอส มา มา มาให้ดูนะครับทำคลิปเรื่อง เอส เอส อาร์ เอส มาให้ดูวิธีการทำหลักการเทคนิคอะไรประมาณนี้นะครับ ที่เราจะทำ แล้วก็การตั้งค่าตัว เอส เอส Report Server นะครับ จริงๆผมผมได้เตรียมการไว้หมดแล้วนะครับ เพราะว่า Database เนี่ยเนี่ย Database ตัว Report Server กับ Report Server Temp เนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วนะครับ แล้วผมก็ได้ทำเรียบร้อยแล้ว แต่ผมยังไม่ได้ยังไม่ได้เอา Database ที่เป็น Dataset เนี่ยไปวางใน Report ยังไง วิธีการทำทำยังไง แล้วทำออกมาโชว์อะไรยังไงประมาณนี้นะครับอย่าเพิ่งพูดถึงมันนะครับ ผมดูตัวนี้ก่อนครับ case when ก็จะเป็นลักษณะของใช้กับตัวเลขก็ได้อย่างนี้นะครับ เราใช้ between ก็ได้นะครับ between นะครับลอง between ดิ between นะครับ อ่า between สมมติตัวนี้เราใช้มากกว่านะครับ เราใช้มากกว่ายกตัวอย่างนะ ทีนี้ผมว่าอ่านี่เอาเท่าที่ อ่าเราใช้มากกว่า จากนั้นเนี่ยผมยังไม่พอ ผมบอกว่ายัง when ต่อได้นะครับ และถ้ามีหลายเงื่อนไขแล้วก็หลาย choice นะครับ ผม when ต่อได้นะครับ when นะครับ when ตัวนี้นะครับ เนี่ย when ตัวนี้ปุ๊บนะครับ between between อ่า เจ็ดแสนเจ็ดแสนนะครับ between เจ็ดแสน and แปดแสน then นะครับ then ผมบอกว่าเป็น silver อ่ะ หลังจากนั้นมีอีกไหมครับ ผมเพิ่มอีกก็ได้นะครับ อ่ะเพิ่มอีกก็ได้ when อีกหนึ่งทีนะครับ ให้ดูนะครับ when ซ้ำเหมือนเดิมเนี่ยซ้ำเหมือนเดิม ลองดูนะครับ ซ้ำเหมือนเดิม เพราะเขาไม่มีในใน field ให้เวลาเรา develop พวกนี้เราก็ต้องมีทักษะในการที่จะดึงสิ่งเหล่านี้ออกไปใช้งานเนาะ แล้วก็ n กับ between อ่า หกแสนนะครับ เอาห้าแสนแล้วกัน ห้าแสน and เจ็ดแสน เราบอกว่าเป็น bronze แล้วกัน bronze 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 เขียนยังไง B O R N E อ่า bronze bronze level นอกนั้นเขาจะบอกว่าอ่า normal เนาะใช่ไหม normal level อ่าเห็นไหมอ่าทีนี้เราก็สามารถที่จะใช้สิ่งเหล่านี้ได้นะครับ ใช้สิ่งเหล่านี้ ทีนี้ผมขออ่า select ดูนะครับ จะได้จากที่เราต้องการไหมอ่ามาแล้วครับอ่ามี silver bronze เห็นไหมครับ ตัว bronze ตัว bronze bronze เนี่ย silver นี่เจ็ดแสน bronze เห็นไหม bronze bronze เนี่ยห้าแสนถ้าต่ำกว่านั้นเราบอก normal เห็นไหมเราก็จะสามารถที่จะสร้างเงื่อนไขใหม่ให้ได้ field ใหม่เพื่อในการเอาไปกรองนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ย ผมบอกว่า ผมบอก <coughs> ถ้าเป็นเนี่ย เราก็จะทีนี้บางทีเราอาจจะเราอาจจะไม่ได้เราอาจจะ เอ่อ เราอาจจะยังไงใช้ค่าเดิมตัวตัว else เนี่ยเราสามารถที่จะคืนค่าย้อนกลับไปเป็น เป็นถ้าเราเราเราไปทำเงื่อนไขกับตัว field ของตัว Database จริงๆเนี่ยเราสามารถย้อนกลับไปเป็น Database ตัวนั้นก็ได้ แต่ว่าเนี่ยเราไม่ได้ไม่ได้ดึงข้อมูลจากชุดนั้นมานะครับอ่า นี่เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นหลักการในการใช้ case when นะครับ case when ก็ จริงๆได้ใช้เยอะนะครับ ถ้าเราต้องการขึ้นคอลัมน์ใหม่โดย ผ่านเงื่อนไขอะไรอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะ ทำได้ หรือบางทีเป็นการกลับด้านข้อ กลับด้านกลับด้าน เหมือนกับ pivot กลับด้าน Data ก็ได้นะครับ Database บางชุดเนี่ยมันจะเป็น Database ที่ลงแนวดิ่ง เวลาเราต้องการเอามาเป็นหนึ่งคอลัมน์หนึ่งนะสมมติว่าหนึ่ง หนึ่ง เอ่อหนึ่งเรื่องราวเนี่ย Database มันวิ่งลงแนวดิ่งสิบแถว เราต้องอ่านเอาสิบแถวมาเป็นสิบคอลัมน์เนี่ยตัว case when เนี่ยจะสามารถที่ทำนั้นได้ เราก็สร้างมันด้วยเงื่อนไขพวกนี้แล้วก็ส่งมันมาเป็นคอลัมน์ใหม่คอลัมน์ใหม่คอลัมน์ใหม่อะไรเงี้ยนะครับ อันนั้นเดี๋ยวเจอกับตัวเองแล้วเราก็จะรู้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ